Honda Jazz RS ปี 2018 จะสวยแค่ไหน เชิญเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเหม็นใหม่ค่ะ เอาไม่ใช่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Honda Jazz นะคะ ปี 2018 ตัว RS นะคะ ตัวท็อปตัวนี้นะคะ สีส้มแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคันนี้วิ่งไปเท่าไหร่แล้ว แจ๊ไหนคะ กุญแจฮะ
เหยียบเลย
เหยียบเลยใช่ไหม โอเคนะคะ ตัวนี้วิ่งไปอยู่ที่ 48,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ นี่เลยตัวท็อปนะคะก็จะมี ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ Paddle Shift นะคะ รับสายได้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนเลือกได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ ปรับ จิ้มได้เลยนะคะ Energy Start นะคะ เกียร์ออโต้เนาะ เบรกมือ นะคะ คอนโซลนะคะ คอนโซลจะเป็นสีดำนะคะ นี่เลย ใหม่มากๆเลย เหมือนออกจากป้ายแดงเลยนะคะ นี่เลยตัวนี้ นี่อันนี้เป็นไฟนะคะ สว่างมากๆนะคะ กว้างมาก ไปดูข้างหลังค่ะ ไปนอนเล่นดูข้างหลังสิ นี่เลย กว้างขวางมากเลยนะคะ ตึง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  สวยค่ะกลิ่นแบบ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะ ใครได้ไปคันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ไปดูข้างหลังมา นี่ให้ดูโฉมก่อน Honda Jazz GK RS นะคะ ปี 2018 สเกิร์ตรอบคันนะคะ จัดหนักไปเลย นี่เลยข้างหลังนะคะ จุ ของได้เยอะนะคะ เครื่องมืออะไรอยู่นี่หมดเลยนะคะ ล้ออะไรอยู่ข้างล่างนะคะ พับเบาะนี่ อยากขนอะไร ขนได้เลย นี่ นี่ ปาร์ตี้ข้างหลังได้เลยนะคะ กินข้าวนอนปิกนิก เที่ยวครบ จบคันนี้ นะคะ เก๋งครอบครัว ไปดูหน้าเครื่องกันครับ มา ตัวนี้นะคะก็ยังเป็นแม็กเดิมอยู่นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแม็กให้นะคะ อ่ะ นี่สเกิร์ตรอบคันนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องนะคะว่าใหม่แค่ไหน นี่เลย 1.5 นะคะ เป็นเครื่อง 1.5 นะคะ เสียงเงียบมากๆนะคะ รอยมาร์กจากศูนย์นะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ตัวนี้ APS Airbag นะคะ ระบบช่วยเบรกนะคะ ปลอดภัยขั้นสุดนะคะ ใครมองหานะคะ รุ่นนี้นะคะ ยอดนิยมเลยจริงๆนะคะ Honda Jazz GK นะคะ ปี 2018 ตัว RS ตัวนี้นะคะ มาที่นี่เลยนะคะ ที่ท็อปรถสวยสาขา1นะคะ อยู่เยื้องบิ๊กซีศรีมหาโพธิ์304 นะคะ เต็นท์ของเรานะคะ อยู่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ แวะเข้ามาสอบถามหรือทักแชทหรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้ด้วยนะคะ วันนี้ เพียงเท่านี้ละค่ะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว บาย